สวัสดีครับ ตัว อี เอ Pump Lot นะครับก็ ตัวนี้นะครับเป็นตัว ล่าสุดนะครับ ซึ่งเป็นตัวซีรีส์ของตัว Pumper นะครับ ก็ใช้ตัว Indie V เอ็น วี นะครับ อี เอ็น วี นะครับ ก็ใช้หลักการของ Breakout นะครับเข้ามาช่วยนะครับ เป็นเวอร์ชันหนึ่งนะครับ ก็ เน้นเทรดคู่ทองนะครับ ก็ จะมี บางท่านที่ทักเข้ามานะครับ อาจจะต้องการเทรดคู่ทองคู่เดียวนะครับ ว่ามีตัวอินดี้ตัวไหนที่ ส่งสัญญาณที่ค่อนข้างที่จะแม่นนะครับ ก็ อี เอ ตัวนี้นะครับก็ สำหรับแนะนำเป็นคู่ทองนะครับสำหรับท่านใดที่ได้อาจจะได้ offer มานะครับ จากแต่ละโบรกนะครับ ก็ แนะนำตัวนี้นะครับ ก็เดี๋ยว ตัว อี เอ ตัวนี้นะครับก็จะเป็นเวอร์ชันนี้นะครับเวอร์ชัน หนึ่งนะครับ ก็ สามารถที่จะเลือกเปิดได้นะครับ ก็ ห้า รูปแบบนะครับ ก็จะแบบ เปิด buy อย่างเดียว แล้วก็ sell อย่างเดียว หรือว่า เปิดทั้งหน้า buy และหน้า sell หรือว่า มีฟังก์ชันของการหยุดรอนะครับ ในกรณีที่ ไม่ต้องการเปิดเพิ่มนะครับ เป็นตัวนี้นะครับ ก็เป็นซีรีส์ต่อของตัว Pumper เวอร์ชันสองศูนย์เก้า แล้วก็ สามศูนย์หนึ่ง นะครับสำหรับท่านใดที่ ยังไม่เคยทดลองใช้ตัวนี้นะครับ ก็แนะนำให้ไปดูตามคลิปนะครับ ก็ตัวนี้ถ้าเป็นเวอร์ชันสองศูนย์เก้า แล้วก็ สามศูนย์หนึ่ง ก็สามารถที่จะเทรดได้หลายคู่นะครับ ทุกคู่ที่มีใน Market Watch นะครับ ก็ท่านใดที่สนใจก็เข้าไปกด ดูตรงนี้ได้นะครับ จะมีคลิป โอเค คู่มือการทำงานนะครับของ อี เอ ตัวนี้นะครับ ไม่ได้ซับซ้อนอะไรนะครับ ก็ บัญชีนะครับที่ใช้นะครับ ก็แนะนำเป็น ตอนนี้ที่ได้รับกินรีเบท ไอ บี ของตัวเองนะครับ ก็ยังเป็นของ ซี เอ็กซ์ เอ็ม อยู่นะครับ ก็แนะนำเปิดบัญชี standard นะครับ แล้วก็ทุนขั้นต่ำนะครับ ก็ต้อง หนึ่งร้อย เหรียญขึ้นไปนะครับ เทรดคู่ทอง นะครับ ไม่ไม่แนะนำบัญชีเซนนะครับ เพราะว่าจะจะไม่ค่อยที่จะเห็นอะไรนะครับ เพราะว่าบัญชีเซนเป็นบัญชีสำหรับมือใหม่สำหรับทดลองนะครับ ก็ สำหรับท่านใดที่ต้องการใช้นะครับ ก็เปิดบัญชี standard นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ ไอ บี ไว้ให้นะครับ แล้วก็ฝากเงิน หนึ่งร้อย เหรียญขึ้นไปนะครับ แล้วก็เลือก leverage หนึ่งต่อ สองพัน นะครับ ก็ สามารถที่จะ แจ้งเลข เอ็ม ที สี่ แล้วก็อีเมลมาได้เลยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะส่งตัว อี เอ ไปให้นะครับ โอเค เงื่อนไขนะครับ ไม่ไม่ซับซ้อนนะครับ มีอยู่ สาม ฟังก์ชันนะครับ ก็หลอดเริ่มต้นนะครับ ก็ใส่ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง นะครับ แล้วก็ในกรณีที่เราเทรดหลายคู่นะครับ เราก็ ใส่ Magic Number นะครับ ต้องไม่ตรงกันนะครับ ในกรณีที่ เราเทรดคู่ทองหรือว่าอาจจะอาจจะ เทรดอีกคู่หนึ่งนะครับ เราก็ต้องเปลี่ยนตรงนี้นะครับ Magic Number นะครับ คู่ถัดไปก็จะเป็น ห้าแปด แปดศูนย์ นะครับ ก็คือต้องไม่ซ้ำกันนะครับ ก็ ส่วน การเปิดออเดอร์นะครับ ก็จะมีให้เลือกอยู่ ห้า รูปแบบนะครับ ก็จะมี เปิดหน้า buy อย่างเดียว หรือว่าเรา buy and sell นะครับยกตัวอย่างของ คู่ทองนะครับก็จะมี เรามองว่ามันขึ้นไปสูงแล้วนะครับ เราอาจจะ ให้เทรดหน้า sell อย่างเดียวนะครับ เพื่อกินอาจจะกิน swap นะครับ ก็แล้วแต่กลยุทธ์ของแต่ละคนนะครับ ตัวต่อมานะครับก็จะเป็น buy and sell นะครับ ก็จะมี ใช้สัญญาณจาก Indy นะครับ ถ้าเราเลือก buy and sell นะครับ ก็จะเปิดทั้งสอง ทั้งหน้า buy และหน้า sell นะครับ เมื่อมีลูกศรสัญญาณให้ให้เทรดนะครับ ตัวต่อมาก็จะเป็น buy หรือ sell นะครับ ข้างบนเป็น buy and sell นะครับ ตัวต่อมาเป็น buy หรือ sell นะครับ ก็ในกรณีที่มีการ เปิดไม้เพิ่มนะครับ ก็คือมีการเปิดไม้ที่สองนะครับ จะ ไม่ไม่เปิดฝั่งตรงข้ามนะครับ สมมติว่า เราได้ออเดอร์ไม้ buy แล้วนะครับ แล้วก็มีการเปิดไม้ที่สองนะครับ เขาจะรอปิด ออเดอร์ฝั่ง buy ให้ให้ได้ก่อนนะครับ ถึงจะไปเปิดฝั่ง sell นะครับ ถึงจะมีสัญญาณขึ้นนะครับ ก็จะไม่เปิดให้นะครับ ความหมายของ buy หรือ sell นะครับ ก็คือปิดทีละข้างนะครับ สุดท้ายนะครับก็จะเป็นตัว waiting นะครับ ก็คือเป็น ในกรณีที่เราติดนะครับ ติดออเดอร์แล้วเราต้องการไม่ให้เปิดเพิ่มนะครับ เราก็เปลี่ยนสถานะมาเป็นตรงนี้ นะครับ เราต้องการถือรอ ก็ ให้ใช้ตรงนี้ นะครับ ก็ Indy นะครับ ก็ใช้ตัว env breakout นะครับ ก็สามารถที่จะปรับค่าได้นะครับ ก็จะมี เอ็ม เอ นะครับ smooth แล้วก็ simple นะครับ ก็จะมีหลายตรงนี้นะครับ ให้เราเปลี่ยน แล้วก็ period นะครับกี่วันนะครับ สิบ วันหรือว่า สิบสี่ วันนะครับ ก็สามารถที่จะ ปรับตรงนี้ได้เลย ส่วนการเปิดออเดอร์นะครับ ก็ลูกศรสีน้ำเงินนะครับ เป็นสัญญาณขาขึ้นนะครับ จบแท่งเขาก็จะเปิด นะครับ เปิดออเดอร์ให้นะครับ ในระหว่างเหมือนกันนะครับ ถ้าเป็นลูกศรสีแดงนะครับ เขาก็จะเปิดไม้ sell ให้นะครับ แล้วก็ มากกว่าหรือเท่ากับศูนย์เขาก็จะปิดออเดอร์ให้นะครับ โอเค เดี๋ยวมาดูตัว อี เอ นะครับ ก็ ตัวนี้นะครับ Envelope Breakout Pumper เวอร์ชันหนึ่งนะครับ เดี๋ยวลองกับคู่ทองนะครับ แล้วก็ Time frame แนะนำนะครับเป็น เอช หนึ่ง นะครับ ก็ spread นะครับ อตอนนี้ของ ซี เอ็กซ์ เอ็ม นะครับอยู่ที่ประมาณ สี่สิบเจ็ด นะครับ ก็ใช้ตัวตัวนี้เลยครับ ตัวตัวตอนนี้ตลาดปิดนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ สี่สิบเอ็ดถึงห้าสิบ นะครับ ก็ถือว่าเยอะแล้วนะครับ ตัวนี้ เราใช้ตัวเพราะว่า อี เอ นะครับ ต้องการปิดเร็วนะครับ ก็แน่นอนนะครับ spread มีผลกับ ทำให้เราปิดกำไรนะครับ ก็เราจะลองทดสอบโดยใช้ spread ที่ เยอะแล้วนะครับ โอเค ตัวนี้นะครับก็เดี๋ยว จะลองทดสอบเป็นหน้า buy อย่างเดียวให้ดูนะครับ โอเค การทำงานนะครับก็จะประมาณ นี้นะครับ ขออนุญาตปรับ ตัว Indie ของเรานะครับเป็น Breakout นะครับ สามารถปรับได้นะครับ เราต้องการใช้ Exponent นะครับ หรือว่าเป็น Smooth หรือว่าเป็น Linear นะครับ ก็ใช้เป็น Default นะครับ ตัวนี้เลย ถ้ามีสัญญาณนะครับ เป็นลูกศร สีฟ้านะครับ ตัวนี้เขาก็จะเปิด ไม้ buy ให้นะครับ ล็อตเริ่มต้น ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง นะครับ เราตั้งหน้า buy อย่างเดียวนะครับ เขาก็จะเทรดเฉพาะฝั่ง buy ให้เรานะครับ ก็ดูตรงนี้นะครับ ดูออเดอร์ตรงนี้นะครับ อันนี้ก็คือไม้ที่หนึ่งนะครับ ไม้ที่สอง เมื่อมีลูกศรสีฟ้านะครับ แล้วก็เปิดหน้า buy นะครับ เพราะว่าเราตั้งให้เทรดหน้า buy อย่างเดียวนะครับ ก็ตอนนี้มีสองออเดอร์นะครับ Profit นะครับมากกว่าหรือเท่ากับศูนย์นะครับ ให้ปิดนะครับ เพราะว่าเราต้องการ ปั่นหลอตนะครับ เราต้องการ กินหลอตนะครับ เพื่อกินรีเบทนะครับ ก็ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวดูการทำงานนะครับ ตอนนี้เราเลือกฝั่ง หน้า buy นะครับ หน้า buy อย่างเดียวนะครับ เขาก็จะ ประมาณนี้นะครับ เขาก็จะเปิดฝั่งหน้า buy อย่างเดียวนะครับ เมื่อมีสัญญาณนะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับ ทีนี้ในส่วนของ ฝั่ง sell นะครับ เราก็ เฮ้ยเราบอกว่าเราต้องการเปิดฝั่ง sell อย่างเดียวนะครับ เราก็ เลือกมาได้เลยครับ เหมือนกันนะครับ ตัวนี้เราตั้ง spread ค่อนข้างที่จะถ่างมากแล้วนะครับ ก็คือ สี่สิบเจ็ด นะครับ เขาก็ ค่อนข้างที่จะ ปิดให้เราได้นะครับ ก็ดูตรงนี้นะครับ จังหวะของตรงนี้นะครับ ก็จะมีการเปิดไม้นะครับ แล้วก็มีการปิดได้นะครับฝั่ง sell เดี๋ยวดูตรง ตรงนี้นะครับ ก็ ตัวนี้จะมีการเปิดไม้ sell อยู่นะครับ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง อยู่ สี่ ไม้นะครับ ในกรณีที่ราคาวกลงมานะครับ เขาก็จะปิดรวบให้นะครับ ดูตรง report ตรงนี้ครับ เขาก็จะมีปิดรวบให้เรา ตัวนี้อย่าลืมนะครับ เราใช้ทุนแค่ หนึ่งร้อย เหรียญนะครับ ซึ่งค่อนข้างที่จะต่ำมากนะครับ โอเค ก็ฝั่ง sell อย่างเดียวนะครับ ตัวอย่างของตัวนี้ โอเค เขาก็จะเปิดฝั่ง sell ให้อย่างเดียวนะครับ ถ้าเราเลือกใช้ตรงโหมดเป็น Every Tick นะครับ ก็ค่อนข้างที่จะช้านะครับ ขอขออนุญาตเป็น Control Point นะครับ ให้เร็วขึ้นนะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับ ก็ ฟังก์ชันต่อมานะครับ ก็จะเป็น buy and sell นะครับ ก็คือเปิดทั้งสอง สองหน้าเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับ โอ เค เมื่อมีสัญญาณลูกศรนะครับ เขาก็จะเปิดทั้งสอง สองฝั่งนะครับ ลูกศรสีฟ้าขึ้นนะครับ จบแท่งปุ๊บ เขาก็จะเปิดไม้ buy ให้นะครับ แล้วก็ปิด นะครับ ถ้ามีลูกศรสี สีแดงนะครับ เขาก็จะเปิดไม้ sell นะครับ แล้วก็ในกรณีที่มีลูกศรสีฟ้านะครับ ในกรณีที่สีแดงยังปิดไม่ได้ เขาก็จะเปิดสีฟ้านะครับ ก็คือเปิดทั้ง buy และ sell นะครับ ความหมายของ buy and sell นะครับ เราก็จะเห็นว่า ออเดอร์มีทั้ง buy แล้วก็มีทั้ง sell นะครับ แต่ก็จะ lot size ไม่เพิ่มนะครับ เราตัวนี้ เพราะว่าเราใช้ทุนค่อนข้างที่จะน้อยนะครับ ดีไซน์ของ อี เอ ตัวนี้นะครับ ทุนนะครับก็ ขั้นต่ำเลยนะครับ ก็บัญชี standard หนึ่งร้อย เหรียญขึ้นไปนะครับ เทรดคู่ทองคู่เดียวนะครับ หรือว่าใครที่มีทุนเยอะนะครับ ก็อาจจะใช้ ห้าร้อย เหรียญหรือว่า หนึ่งพัน เหรียญก็ปรับเป็น ศูนย์จุดหนึ่ง หลอตได้ครับ โอเค ตัวนี้เราเลือกเป็น buy and sell นะครับ การทำงานนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ โอเค จะเปิดทั้งสองฝั่งนะครับ ทั้งสองฝั่งเลย โอเค ก็ดูจากกราฟนะครับ ก็ค่อนข้างที่จะ เป็นผลงานที่ค่อนข้างที่จะดีมากนะครับ ตัวนี้มีการเปิดนะครับ สามไม้ สี่ไม้นะครับ แล้วก็มีการปิดรวบให้นะครับ ถ้าเราเลือกตัว ทั้ง buy and sell นะครับ ข้อดีของเรานะครับ ในกรณีที่ ยกตัวอย่างตัวนี้นะครับ มีไม้ sell ที่เปิด สี่ ไม้นะครับ ในระหว่างนั้นนะครับ มีสัญญาณของลูกศรสีฟ้า ในฝั่ง buy นะครับ เขาก็จะเปิดให้นะครับ ก็คือเหมือนเป็นตัว hedge ในตัว นะครับ ก็แนะนำนะครับใช้ buy buy and sell นะครับ ท่านใดที่เอาไปใช้งานจริงนะครับ ก็แนะนำให้ใช้ฟังก์ชันนี้นะครับ โอเค ก็จะประมาณนี้นะครับ ขออนุญาตไปเร็วนิดนึงนะครับ ขอ skip ไปเลยนะครับตัวนี้ โอเค ก็จะประมาณนี้นะครับดอดาวอยู่ที่ หกสิบ สี่สิบหกจุดเก้าหกนะครับ ทุน หนึ่งร้อย เหรียญนะครับ ก็ไปเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ผลงานก็จะประมาณนี้ครับ โอเค ก็ตัวสุดท้ายนะครับ ฟังก์ชันตัวต่อมานะครับ ตัว buy หรือ sell นะครับ เดี๋ยวยกตัวอย่างตัวนี้ให้ดูนะครับ ลองทดสอบให้ดูนะครับ เขาจะเปิด ในกรณีที่มีไม้สองนะครับ ออเดอร์ที่สอง เขาจะ พยายามปิดทีละฝั่งก่อนนะครับ เหมือนที่บอกไปนะครับ ไม่ได้ซับซ้อนอะไร ก็จะประมาณนี้นะครับ ตัวนี้เป็น ตัวที่ special นะครับ เพราะว่าเราใช้ เทรดคู่ทองคู่เดียว นะครับ ซึ่งตัว อินดี้ที่ส่งสัญญาณนะครับ ก็ค่อนข้างที่จะ ที่จะแม่นมากนะครับ ถ้าเราดูตาม report ตรงนี้นะครับ ก็จะปิดได้ตลอดนะครับ เป็น breakout นะครับ โอเค ก็ตัวสุดท้ายก็จะเป็นตัวตัวในกรณีที่เรา run อยู่นะครับ เรา run ด้วยเงื่อนไขข้างบนนะครับ เราต้องการหยุดรอนะครับ อาจจะด้วยเหตุผลอาจจะเฮ้ยเราถือฝั่งที่มี swap บวกอยู่ เราก็เปลี่ยนเป็น waiting นะครับ ก็คือรอนะครับ รอให้ราคาวกกลับลงมาก็ได้เช่นกันนะครับ โอเค ก็สำหรับ อี เอ ตัวนี้นะครับ อ๋อสำหรับท่านใดที่สนใจนะครับ ก็ แนะนำนะครับให้ให้เปิดเป็นของตัว ซี เอ็กซ์ เอ็ม นะครับ ก็ตัวนี้นะครับ ก็ยังได้ตัว rebate นะครับ ก็คือ rebate เปิดบัญชี rebate ตัวเองนะครับ แล้วก็ rebate ก็จะเข้าในกระเป๋า ไอ บี ของตัวเองนะครับ ก็แจ้งเรื่องเข้ามานะครับ ได้ สิบ เหรียญต่อ lot ก็ใช้ระยะเวลาประมาณ สองถึงสาม วันนะครับ ใน ในการอนุมัติ กระเป๋า ไอ บี ของท่านนะครับ ก็ แจ้งเข้ามาก่อนนะครับ เดี๋ยวจะประสานงานกับทีม support ของ ซี เอ็กซ์ เอ็ม ให้นะครับ หรือว่าท่านใดต้องการที่จะเอาไปใช้กับโบรกอื่นที่ได้ offer มาก็ได้เช่นกันนะครับ ก็ ให้ทักสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับ โอเค ก็ ประมาณนี้นะครับสำหรับตัว Breakout เวอร์ชันหนึ่งนะครับ โอเคครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ